ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาชมพระสมเด็จ พิมพ์ออกกล้องเกศทะลุซุ้มนะครับ หรือพิมพ์ลุงพุฒ เนื้อ ดินสอเหลืองนะครับ ซึ่งพระพิมพ์นี้มีความ โดดเด่น นะครับสวยงามกันจริงๆ เพื่อนๆท่านใดมีนะครับ ผมเรียนเชิญส่งชิงถ้วยรางวัลกันนะครับพระท่านสวยๆอย่างนี้ผมมอบรางวัลให้แน่นอนนะครับ ซึ่ง ในงานมหกรรมการประกวดพระเครื่องไทย ครั้งที่ ยี่สิบ นะครับ ชิงถ้วย พลเอกอุทัยชินวัตร เพื่อนสมาชิกสามารถนำพระสวยๆของท่าน มาส่งได้นะครับ ที่หอประชุมไปรษณีย์ไทย ห้องสแตมป์ทองนะครับ พระท่านสวยอย่างนี้นะครับ ผม มอบถ้วยรางวัลให้แน่นอนนะครับเพราะวันงานผมเป็นคนติดรางวัลนะครับพระสมเด็จ นะครับซึ่งพระของท่าน จะเราจะนำลงสู่ในเว็บไซต์ด้วย เพื่อนสมาชิกที่ติดรางวัล หนึ่งถึงห้า นะครับ นะครับ เรียนเชิญกันนะครับ พระของท่าน ที่เก่านะครับมีความ สวยงาม ฟ้าถ้วยรางวัลที่หนึ่ง นะครับ จากทางสมาคมเราไปได้เลย นะครับ เพราะว่า รางวัลที่หนึ่ง ถึงรางวัลที่ห้า นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทางสมาคมจะนำไปลงในเว็บไซต์ของทางสมาคมด้วยนะครับ ใบเซอร์ของเราก็ นะครับเสร็จภายในหนึ่งเดือนนะครับ พร้อมเคลือบแข็งให้เป็นอย่างดี นี่ฮะ ว่า อ่านดีๆอย่างนี้เพื่อนสมาชิกไม่ควรพลาดกันนะครับ แล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ